ทำไมถึงว่าอันนี้ดี
ดีจังไรครับ
ปลูกผักกินแบบนี้
หนึ่งบ่ต้องรดน้ำครับ
ครับ
สองบ่ต้องขุดดินสามบ่ต้องถอนหญ้าบ่ต้องฉีดยา
บ่ต้องฉีดยา
ปลอดภัยทั้งคนปลูกแล้วก็คนกินนำ
ครับ
ครับ
ใส่เวลาดูแลน้อยนะ
ใส่เวลาดูแลน้อยแต่กี้เฮาเฮ็ดเสริมได้ครับ จากเสริมแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นหลักแล้ว แต่กี้เฮาเฮ็ดเห็ดอยู่มันนี่หมื่นก่อนครับแต่ว่าเฮ็ดเห็ดลงทุนเท่าไหร่เป็นแสนครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือลงทุนหน่อย อย่าสิว่าลงทุนหลายได้ครับเพราะกองโฟมอย่างที่ผมบอกเทื่อเดียวก็ขึ้นทุนแล้วกันเฮ็ดขายนะครับเนี่ยกองละ100นี่ครับกองโฟมกองละ58ขึ้นทุนหรือยังครับ แม่นบ่
เนี่ยมันหกต้นโลเนี่ยก็ได้แล้ว100 ค่ะ
แต่ขันบ่คิดต้นทุนกองโฟมนะสำหรับคนที่เฮ็ดขายและเฮ็ดกินนะขันบ่คิดต้นทุนกองโฟมเพราะว่ากองโฟมเทื่อเดียวมันขึ้นทุนเนาะ ในการลงทุนแต่ละรอบใช้ต้นทุนแค่10กว่าบาทเอง13 บาทครับขึ้นอยู่กับปุ๋ยที่เฮาจะเลือกขนาดแม่นบ่เพราะว่าปุ๋ย1ลิตร5ลิตร10ลิตร20ลิตร50ลิตรคันใส่50ลิตรแพงต้นทุนหน่อยลงไปอีก บ่ฮอด10บาทพุ่นน่ะต่อกล่องนี่บ่ฮอด10บาทเด้ครับ
ซื้อครั้งหนึ่งได้แนวพันธุ์กี่ชนิดครับ
ฮะ
ซื้อชุดครั้งหนึ่ง
บ่ต้องมาซื้อสุดแล้วครับซื้อสุดสำหรับคนที่ทดลอง หลังจากนี้พี่สิได้ลงทุนครั้งต่อไปแค่หนึ่งฟองน้ำ สองปุ๋ยสาม
เมล็ด
เมล็ด
แค่นั้นเองค่ะ
จังนี่ครับผมยกตัวอย่างหมองนี่โรงเรือนนี่มีทั้งหมด60กล่องแต่ละรอบ60กล่องลงทุนไม่ถึง500เนาะซึ่งปุ๋ย AB ใส่ได้2รอบได้ครับยังสิขายได้ฮอดรอบถัดไปแม่นบ่
ปุ๋ยเฮาก็ยังเหลือ
บัดที่นี่ คันสมมติว่าเฮาเฮ็ดได้กล่องละโลอ่ะกล่องหนึงมันได้โลนึงอยู่แล้วครับนี่
ใช่ต้นใหญ่ๆเนี่ยได้กล่องละโลเลยเดี๋ยวนี้
เมื่อวานนี้หนูขาย2ต้นได้ครึ่งโล4ต้น
บ่เฮ็ดให้พี่เพิ่นเห็นภาพเลย
ไปเอาตาชั่ง
6ต้นเนี่ยจะได้โลนึงไหมเอา มา มานี่พี่มาเบิ่ง6ต้นสิได้โลนึงบ่นี่
มันจะใส่ได้ไหมล่ะนะ
3ต้นมัน
3ต้นมันสิโล4ต้นก็โลหนึ่งแล้วนะ
บ่มันมีน้ำมันมีหยังไงให้รอเนี่ย
ไม่นี่ก็มันจะเลยโลแล้วนะเอาใส่อีกต้นหนึ่งมันก็เลยโลแล้วนะ
นี่กี่ต้นครับน่ะ
เอาสั่งไปมันเรื่อยๆเลยค่ะ
เอาสั่งมาเรื่อยๆเพราะมันมีน้ำมีถ้วยปลูกอ่ะ
เอานี่แหละกล่องหนึ่ง
เอากล่องนึงเลยครับเนี่ยเอากล่องนึงเลยเนี่ยเอากล่องนึงนี่ได้เท่าไหร่
ปลูกแล้วจะ
ฟังเสียงมันเดี๋ยว
ส่วนมากกี่วัน
เกินพุ่นล่ะ
คะ ถ้าเราเก็บ35วันขึ้นไปมันจะได้ต้นใหญ่แบบนี้เลย
นับตั้งแต่วันที่เราเพาะเลยบอก
นับจากวันที่เราลงกล่องค่ะ
โล2 ขีด
แสดงว่า35
กับ10กว่ามื้อก็45 42 45 วันค่ะรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่วันที่หยอดเมล็ด
อันนี้หาต้นเท่าไหร่ครับ
2
โล3ขีด
เกือบ3
เกือบ3เนาะ
ถ้าเฮา6ต้นล่ะ
ถ้า6ต้นล่ะพี่
ถ้ากล่องนึงอ่ะมันมี6ต้น
แต่โอเคมันมีน้ำอยู่แต่ว่ามันมีถ้วยปลูกอยู่แต่พี่มั่นใจหรือยังว่ามันได้โลหนึ่ง
ต้นหนึ่งได้โลหนึ่งบ่
มั่นใจหรือยังครับแม่มั่นใจยังมั่นใจยังมั่นใจแล้วเนาะ
กล่องหนึ่งบ่
กล่องหนึ่งค่ะ
กล่องหนึ่งครับ
ต้นนะ
บัดที่นี่มันมี60กล่อง พี่ขายโลละ 100 ได้จักบาทครับ
ได้ 6,000 หมดแล้ว ก็กล่องละ 100 60 กล่องก็ 6,000
ได้เท่าไหร่พี่ ได้ 6,000 6,000 เฮาบ่ต้องตีเอาทั้ง 6,000 เพื่อแจก เพื่อแถม เพื่อแบ่งพี่น้องกิน
เราก็เอา
ขาย 6,000 แล้ว
เอาสัก 4,000 ไป
เมล็ด
ฮะ
4,000 พอ
เอาแค่ 4,000 พอเนาะแม่เนาะ โรงเรือนหนึ่งเนาะ เพื่อ
เรากินเองด้วย เราแจกพี่น้องเราด้วย เราเอาแค่ 4,000
เพื่อผักเพิ่นบ่ทันได้อายุแล้วเฮาอยากขาย เอาสัก 4,000 4,000 ได้บ่ แล้วบัดนี้พี่ลงทุน 500 อ่ะ พี่ได้ พี่ว่ามันคุ้มบ่ ลงทุน 500 อ่ะ มันลงทุนหลายส่ำเฮ็ดนาบ่ เพราะว่านาต้องลงทุนซุปีแม่นบ่พี่ แต่ว่านี่ลงทุนเทื่อเดียวครับ แม่นบ่ รอบถัดไปเฮาลงทุนเทื่อละ 400 500 แต่นาเฮาต้องลงทุนทุกปี ปีละเป็นหมื่น
เพิ่มขึ้นอีก
มีแต่เพิ่มราคา โอ้ นู่นนี่นั่นก็ขึ้นอีกเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะเอาเงินหมื่น
แม่นบ่ แม่นบ่ คุณหมอ ลงทุนหน่อยกว่าเฮ็ดนาบ่
แม่น
นั่น แม่นบ่
แล้วมันก็เก็บง่ายนำใดนี่ ไผอยากเก็บแบบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมาซื้อก็เก็บเอาเลยค่ะ
มันบ่มีหญ้า
บ่มีหญ้า บ่มีหยัง บ่ต้องยาก
ไปฮอดก็กินได้เลย
ไปฮอดก็กินได้เลย
แม่นครับ
ถ้าเฮาได้ลงมือเฮ็ด เทื่อแรกมันอาจจะยากแน่ เทื่อสอง เทื่อสาม มันก็ง่ายสำหรับเราแล้ว